ผมจะพาคุณผู้ชมไปฉีดยานะเอาเฮลิคอปเตอร์ไปฉีดยาแล้วกันนะครับ เล่นใหญ่เวอร์วังนะครับชนิดเล่นใหญ่แบบเล่นใหญ่เลยอะนะครับจ้างเฮลิคอปเตอร์มาฉีดยาครับ ไปดูกันได้เลยครับผมนี่เป็นไงสวัสดีครับไปไหนครับเนี่ยเบื่อ มาทำฟาร์มช่วยกันไหม นะผมก็ผมจะเอาเฮลิคอปเตอร์คันนี้ไปฉีดยาแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับก็เอ่อดีเลยครับคุณผู้ชมครับแหม มันสุดยอดจริงคนอื่นเขาเล่นโดรนใช่ไหม ผมไม่เอาอะนะผมผมข้ามขั้นครับผม <laughs> ผมข้ามขั้นผมเล่นเฮลิคอปเตอร์เลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเราก็รีวิวไปแล้วนะครับวิดีโอนี้ผมจะพา อ๋อมันเปิดอ๋อไม่ได้ติ๊ก mod ไอ้เปิดมานี่หว่าโอ้พระเจ้าเอ้ย โอ้โหนี่มันสุดยอดมากเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ถังยาอยู่ไหนผมยังไม่รู้เลยเนี่ยอ๋อถังยาน่าจะอยู่ข้างหลังหรือเปล่าอ๋อเพราะว่ามันต่อท่อมาจากตรงนี้ไงอ๋อถังยาอยู่ข้างหลังอันนี้เป็นเครื่องกล่องเครื่องนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดมันน่าจะเป็น mod แท้นะมันเหมือน mod แท้มากเลยเนาะ เออแต่ว่าไม่ใช่ mod แท้นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหนี่มันสุดยอด แห่ง สุดยอดเลยอะเออไม่รู้จะพูดยังไงนะผม ก็เดี๋ยวจะไปฉีดยาแล้วกันนะผมเคยเอาเครื่องฉีดยาแบบ แบบพ่นนะครับแล้วก็แบบพวกลากพวกอะไรพวกเนี้ย ก็เคยเอาไปฉีดแล้วนะครับก็มันเหยียบข้าวนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ลูกค้าจ้างมาประมาณห้าสิบไร่แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวเอาไปฉีดให้ลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวไปฉีดยาหว่านปุ๋ยก็ได้นะคุณผู้ชมเอาไปหว่านปุ๋ยไหม ผมไม่แน่ใจว่ามันมันหว่านได้หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองก่อนแล้วกันนะ อ่าเอ๋เอาไหนวะผมลืมว่ะอันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่น่าจะอันนี้อ่าเดี๋ยวผมลอง ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเติมได้หรือเปล่านะครับ ผมไม่รู้นะ รู้สึกว่าจะฉีดได้แค่ยาหรือเปล่าอันนี้ไม่อันนี้ไม่รู้อ่ะ ฉีดยาตั้งหากหว่านปุ๋ยตั้งหากไม่ใช่เหรออ่าใช่ใช่ใช่ เพราะว่ามันมันมันรู้สึกว่ามันจะไม่ได้นะครับ ต้องต้องรถฉีดยาตั้งหากรถหว่านปุ๋ยตั้งหากนะครับ อ่า เครื่องฉีดต่างหากเครื่องหว่านต่างหากนะครับ นี่มันไม่ต้องขยับก็ได้มั้งโอ้ไม่ได้ว่ะแม่งต้องเอามาใกล้ๆอีกพระเจ้าเอ้ยรู้ดีนักรู้ดีนัก อ่า อ่าเห็นไหมว่าเป็นเครื่องหว่านปุ๋ยเอ้ยเครื่องฉีดยามันก็จะเติมได้ทันทีเลยนะครับผม โอเควันนี้ห้าสิบไร่นะผมคุณผู้ชมเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันเลยแล้วกันนะครับผม สตาร์ทเครื่องกันเลยครับสามสองหนึ่ง รอก่อนครับรอก่อนรอก่อนรอก่อน เพราะว่าสตาร์ทปุ๊บมันจะบินบินยังไม่ได้นะครับผม บินยังไม่ได้ครับรอตัวเลขอะไรเนี่ยก่อน มันจะบินไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้อ่าเราจะไปฉีดแบบว่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็คือเราเอาถังยาไว้ตรงนี้ได้เลยครับคุณผู้ชมเราไม่ต้องเอาถังยาไปด้วยครับ เอาถังยาไปตรงนี้เลยแล้วก็ เราก็บินไปให้ลูกค้าไปเลยอ่านะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ไป ไปไปไกลนิดนึงเนาะอืมไปประมาณสักแถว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 บ้านเราเหรอเอ๋ อ่าเอ๋เอาเองอ่ะอุ้ยไม่ใช่ แถวแถวนี้แล้วกันนะครับแถวช่วงแถวทางรถไฟอะไรประมาณเนี้ยอ่ามันก็ตกดีครับแถวนี้แล้วกันไป ไปครับไป เดี๋ยวไปฉีดยาให้ลูกค้าก่อนแล้วกันนะวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ อ่าพร้อมอยู่เหมือนกันนะครับไปครับผม ไปแล้วลูกพี่ อ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ลอยแล้วนะครับตอนนี้ลอยแล้วล่องแล้วนะครับ ปึ๊บโอ้ข้างล่างมีรางรถไฟด้วยนะครับดูนะครับเงาเราอยู่ตรงนู้นครับ อ่า ครับวันนี้ห้าสิบไร่ครับคุณผู้ชมไม่ไม่ เอ่อไม่เยอะไม่เยอะแป๊บเดียว ไม่นานนะครับเดี๋ยวเราไปฉีด นาปงนาปังนะครับคุณผู้ชมนู่นนู่นไปนู่นนู่นไปนู่น อ๋อแล้วทำไมอ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้ว คือถ้าเราจอดไว้เฉยๆเนี่ยมันจะนี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะมันจะร่วงนะครับเนี่ยถ้าเราแบบถ้าเราปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยรถฮอมันจะร่วงนะครับ เห็นไหมมันจะร่วงนะครับเออมันจะค่อยๆผ่อนลงผ่อนลงก็คือหลับไม่ได้อะหลับแต่ว่ามันมันไม่ได้ลงแรงขนาดนั้นมันจะค่อยๆลงนะครับ อ่า นู่นเดี๋ยวไปฉีดแปลงนั้นก่อน ฉีดให้ป้าก่อน มาแล้วนะป้านะ คือเป็นนาปังแล้วกันนะครับเดี๋ยวฉีดนาปังให้ป้าก่อนไหม อ่าจอดก่อน ปึ๊บอ่า อ่าปึ๊บ ฉีดนาปังให้ป้าก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ซื้อที่ยังไหม อ่ายังไม่ได้ซื้ออะไรฉีดนาปังให้ป้าก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บอ่าจัดไปเลย ฉีดปืดมาแล้วเป็นไงล่ะคุณผู้ชม โอ้โห เฮลิคอปเตอร์พ่นยาเป็นไงอ่ะ <laughs> โอ้ พ่นนาปังพ่นนาปัง เนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับ เอาขึ้นขึ้นสูงกว่านี้หน่อยก็ได้ โอ้สูงเกินสูงเกินสูงเกิน อ่าโอ้โหเป็นไงล่ะ โอเคโอเค ค่อยๆขึ้นนะครับ โอ้โหนี่มันโคตรล้ำอ่ะเออเออล่วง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  อ่าแต่เวลาเดินหน้าไปโอ้กากาหลบนะกา แปลงโน้นใช่ไหมน่ะ น่าจะใช่นะครับ อือ อ่าเราต้องหมุนนะครับหมุนแล้วก็เดินหน้าเฉียงเฉียง อ่ามันจะ control ยากนะครับคุณผู้ชม ไปแล้วโอ้โคตรล้ำอ่ะ ค่อยๆให้มันปล่อยให้มันบินไปเองนะครับ ล้ำมาล่ะคุณผู้ชม ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับ ที่เราแบบว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ โอ้โห มันสุดยอดนวัตกรรมหว่านปุ๋ย เกษตรกรเนี่ยเขาไปแบบไปไกลเหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่ว่าเกษตรกรนี่จะจนนะครับนี่ครับมีเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวคุณผู้ชมเป็นไงล่ะ โอ้พระเจ้า ไม่มีเหยียบ แล้ว เปลืองน้ำมันก็โดนเดินเร็วเร็วก็โดนนะครับเร็วก็โดน คันละเท่าไหร่เองก็ล้านกว่าบาทนะครับผม อ่าก็หลักล้านนั่นแหละคุณผู้ชม อ๋อเมื่อกี้เราบินถึงไหนแล้ววะตามจริงมันจะมี จี พี เอส อยู่นะครับ ปึ๊บมันจะมี จี พี เอส แหละ อ่าโอเค มันจะมี จี พี เอส นะครับ คือนี่ขับนี่ห้ามหลับนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าฮอเนี่ยมันจะล่วงนะครับล่วงเรื่อยๆล่วงเรื่อยๆนะครับ หมดแล้วจัดไป โอ้โห อือสุดยอดอะไรป่านนี้เออ โอ้โหลอยอยู่บนอากาศยิ่งกว่าโดรนแหละใช่ไหมล่ะ เราเคยเห็นโดรนฉีดยาใช่ไหมล่ะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ครับเฮลิคอปเตอร์ฉีดยาครับผม อ๋อ นี่เราจะข้ามนะครับ ข้ามก็ต้องดูดีๆนะคุณผู้ชม ปึ๊บเออปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว อ่าปึ๊บค่อยๆลง อ่าโอเค คือไอ้โดรนอะโดรนคือมันปลอดภัยเพราะว่าถ้าถึงมันจะร่วงอะคนก็ไม่เป็นอะไรนะครับแต่อันนี้คือ คนนะขึ้นไปด้วยนะครับถ้าร่วงก็คือก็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 เจ็บอยู่อะนะผม ก็มีเจ็บอยู่อะ อ่าจัดไปครับจัดไป ปึ๊บโอ้นี่ครับบินบินเท่านี้กำลังพอดีนะครับ บินเท่านี้กำลังพอดีประมาณกี่ฟุตวะเนี่ยประมาณ เอ่อสองเมตรนะครับสองเมตร โอ้โหเด็กนี่ชอบกันใหญ่นะมาดูกันใหญ่นะผม เด็กนี่มาดูกันใหญ่นะครับ อ่า เด็กนี่โอ้โหชอบนะครับชอบใจครับชอบใจ เราสามารถเปิดอันนี้คือมันจะหายไหมไม่หายวะ จืบอ่าเดินหน้าเดินหน้า ปึ๊บโอ้โหมันลานกว้างๆมันก็บินสบายครับ เดี๋ยวก่อนทำไมมันบินไปด้านข้างวะ อ่า โอเคถ้าเราถ้ามันบินไปด้านข้างเราต้องหมุนนะครับ อ่าปึ๊บเนี่ยโอ้โหแม่งสุดจัดว่ะ มันสุดจริงๆนะครับโอ้โหผมยังชอบเลยนะ ไปครับไป โอเคตึนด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 ึน อ๋อถ้ามันบินสูงเกินไปแล้วมันก็ไม่ดีเนาะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะกระจายกันหมดนะครับ โอ้โหอันนี้ข้างหน้าเป็นเอ่อนี่เป็นแปลงนาแล้วกันนะครับ มาหว่านปุ๋ยฉีดยาให้เขา ยาบำรุงนะเป็นยาบำรุง นะครับ เอ่ออันนี้เข้าใกล้ไม่ได้นะ เพราะว่าใบพัดเนี่ยมันจะเหลื่อมไปข้างหน้าเรา อ๋อค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ เหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมไปไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าเหลื่อมเหลื่อมจากตัวรถอะนะคุณผู้ชมนะ โอ้ยล่วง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 อุ้ยเกือบล่วงไอ้บ้าลงเร็วไป อ๋อโหเป็นไง <laughs> ดีวะล่ะคุณผู้ชมดีหรือเปล่า เป็นโคตรดีเลยเนาะ โอ้โห ดีจัดๆเลยว่ะ โอ้โหไม่รู้จะชมยังไงมันดีจัดๆเลยอะนะผมมันดีกว่าโดรนนะผมก็อยากได้โดรนพ่นยาอยู่นะครับ อีก อ่าแล้วก็หมุนครับผมถอยก่อนค่อยหมุน ปึ๊บตามจริงต้องยืให้มันหยุดสนิทก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะมันเนี่ยมันจะแบบว่าวิ่งเฉียงๆนะครับ อย่าลืมนะว่าที่เราหมุนอยู่เนี่ยเราไม่ได้หมุนอยู่บนพื้นนะเราหมุนอยู่บนอากาศนะครับ ถอยมันก็ถอยอยู่บนอากาศอ่ะ <laughs> เออ โอเค เปิดแล้วเปิดแล้วมา โอ้มันล้ำทันสมัยชิบหายเลยเนี่ย โอ้รับจ้างได้นะครับคุณผู้ชมครับรับจ้างได้นะครับ โอ้โหมันล้ำแบบล้ำเลยนะหว่านข้าวนาปังนะครับ นี่ครับ เอาเฮ้ยผมปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ่าปึ๊บหมุน เดี๋ยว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  หมุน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 คือไม่ต้องกลัวชนนะกลัวแค่ต้นไม้อย่างเดียวนะครับ เดินหน้าเดินหน้าก่อน อ๋อปึ๊บอ่าถอย ก็มาสามารถมาขึ้นฮอเฮลิคอปเตอร์เล่นได้นะครับคุณผู้ชม ไป ไป เจ้าของนาก็สามารถขอขึ้นได้นะครับ ก็ยี่สิบบาทครับผม เจ้าละยี่สิบ นะครับ ห้าสิบไร่ครับวันนี้ห้าสิบไร่เยอะอยู่นะครับก็แป๊บเดียว ไม่นานไม่นานไม่นาน นี่ครับผมก็พยายามบินต่ำๆให้แล้วกันนะครับ เวลาฉีดนะเวลาฉีดเราจะบินต่ำๆนะครับ จัดไปครับจัดไป อันนี้ก็สามารถลงจอดได้เลยนะครับตรงพวกนงพวกนาอะไรเนี่ยลงจอดได้เลยนะครับ วิฉีดไอ้ไอ้นั่นให้เขาก่อนถ้าเป็นแปลงยาวๆเนี่ยจะดีมากนะครับ นี่คือต้นอะไรก็ไม่รู้นะ นี่นี่นี่มีนาปังตัวนี้อีก โอ้ตัวนี้สายไฟว่ะคุณผู้ชมอันตรายนะครับ อันนี้อันนี้มีอันนี้มีน้ำแล้ว ไม่ฉีดตรงนี้ให้เขาอีกนะครับอืม ฉีดนี้ดีกว่าไหม ฉีดแปลงเขียวๆนี่ดีกว่านี่นี่นี่สองสามแปลงเนี่ย อ่าเราถอยมาตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บ ตามจริงต้องให้วอกับเอ่อเจ้าของนาไปด้วยเนาะ ก็หลังเสร็จงานก็ เขาเรียกว่าคนคุยกันกับพวกภาคพื้นด้วย จึ๊บอ่า โอ้มันมันดีจริงๆว่ะ อ๋อ อ่ะสมมุติว่าอันนี้หมดเหรอสมมุติว่าเขาเรียกว่า สมมุติว่าไอ้ยาหมดยาหมดคุณผู้ชม สมมติว่ายาหมดแล้วกันนะครับ เราต้องไปเติมยาตรงไหนวะผมลืมว่ะ อ๋อตรงนู้นตรงนู้นโอเค โอ้รถขุดคว่ำเห็นไหมนะ รถขุดคว่ำเห็นไหมนะ สมมติว่ายาหมดนะครับ โอ้โหเสียงกันว่อนเลยอ่ะคุณผู้ชม เอ้ย อ่า โอ้โหมันมันวินเวียนหัวนะครับวินเวียนศีรษะ คล้ายจะเป็นลม อ่า เดี๋ยวหมุนก่อนหมุนก่อน ปึ๊บ เอาละลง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  ตามจริงต้องมีตัว H นะครับ แต่ว่าไม่ต้อง H ก็ได้หรอก โอเคลงลง ปึ๊บโอ้โหแม่งเด้งขึ้นอีกอึบอึบอ่ะ เติมยาครับเติมยา นะครับผมโอ้โห มันวิเศษวิโสอะไรขนาดนี้วะเนี่ยคุณผู้ชม เติมยานะครับผม ตามจริงอะเวลาจอดเขาจะเดินเอ่อทำเป็นรอบเดินเบานะครับ โอเคครับผมเติมยาเรียบร้อยครับไป เฮ้ยโหแม่งบินไปอย่างเร็วอะดูดิจากตรงนั้นอะ โอ้โหคือผมเดินทางสิบกิโลไม่ถึงหนึ่งนาทีอะคุณผู้ชม สุดจัดปะล่ะสิบกิโลนะครับ สิบกิโลนะครับไม่ถึงหนึ่งนาทีอะ จึ๊บเด้ ไปไปไป นี่นี่เดี๋ยวเรามาตรงนี้อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มแปลงนี้เลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บอ่า ถอยครับถอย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 มันน่าจะมีใบพัดพัดด้วยเนาะ เช็ดไป โอ้โห ล้ำชิบหายอ่ะโคตรสุดยอดอ่ะ เฮลิคอปเตอร์พ่นยาคุณผู้ชม อือหือตื้อไหนพ่นไปเลยต้นมงต้นไอ้พวกถนนถนนก็พ่นไปเลย แต่ตามจริงมันวิ่งเร็วมากเลยนะคุณผู้ชมดูดิ มันวิ่งเป็นร้อยนะครับมันไม่ใช่ว่าวิ่งเร็วช้าๆนะ วิ่งเป็นร้อยนะครับ อืดเบรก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 หมุน เอาจริงเขาเขาวิ่งเป็นร้อยนะครับรถเขาวิ่งเป็นร้อยนะครับ ศูนย์ถึงร้อยประมาณวิกว่าๆเองอ่ะ เอ้ยไม่ใช่วิกว่าๆบ้าอะไรอ่ะศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาแป๊บเดียวอ่ะนะครับผม โอ้โหพระเจ้าเอ้ยนาปังครับนาปังข้าวนาปังครับ หือมีแต่รวยกับรวยอ่ะคุณผู้ชม โอ้โห เราพ่นช้าๆไปก็ได้นะครับหรือจะพ่นเร็วๆก็ได้ คือพ่นไปเลยพ่นไปเลย โอ้โห โอเคคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอ๋อเวลาหมดหมดเวลาครับผมอ่ามันสุดยอดจริงๆว่ะ ล้ำมากๆครับ อ่าเดี๋ยวพักเจ้าของนาเรียกกินข้าวแล้ว ปึ๊บ อ๋อเจ้าของนาเรียกกินข้าวนะครับ อ่าเดี๋ยวถอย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  โอเคจอดนะครับผมมันขับยากมากๆอึ๊บ เดินหน้าไป อึ๊บอ่า โอเคผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับโอ้มันเพลินจัดเลยว่ะแม่งเล่นแบบเพลินจัดฉีดยาเรื่อยๆอ่ะคุณผู้ชม